โอ้โห Music Guru
Music Guru ครับวันนี้ มีอะไรมาถามกันครับ
วันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าคำถามที่
ครับ หรือว่าเอาอุปกรณ์ก่อน
เอาอุปกรณ์ก่อนไหมเพราะเราก็ได้เกริ่นไปแล้วเหมือนกัน
อ้าวได้ดิ เมื่อกี้ เห็นถือเดี๋ยวคนอื่นเข้าใจเอ้ยจะโทรกลับบ้านอะไรในรายการไม่ใช่คือว่า
อะไร จะอะไรกันนักหนา ติดเครื่องมือสื่อสารเหลือเกิน อันนี้คืออะไรพี่
งั้นขอไปเล่นคุกกี้รันแป๊บ
ใจเย็น
อันนี้คือ
อย่าลืมส่งมาด้วยนะ
วาย ไม่ต้องส่งมานะเยอะไป
อ๋อเยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกิน
วันนี้ส่งกันมาเยอะเหลือเกิน นี่คือ iUSB port ครับ
อ๋ออะไรอะ
แค่นี้เลยไอเป็นตัวเชื่อมนะครับระหว่าง
ระหว่างกล้วยกับ
โอ้โหน้ำมันกล้วยเชื่อม ไม่ใช่ของหวานฮะ
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆพี่เอาอะไร
เป็นตัวเชื่อมระหว่างโทรศัพท์กับ storage ของเราคือที่เก็บ Data
อ่าฮะ
ปกติเนี่ยโทรศัพท์สมาร์ทโฟนหรือบางที iPhone อย่างเงี้ย
ครับผม
คือเราค่อนข้างเอาไฟล์เข้าออกเนี่ยลำบาก
ครับผม
จะต้องกลับบ้านไปเอาคอมพิวเตอร์เสียบถึงจะเอาไฟล์เข้าไฟล์ออกอะไรค่อนข้างลำบากนิดนึงแต่ทีเนี้ยมันจะมีตัวนี้ครับซึ่งสามารถเอาthumb
ครับ
drive ที่เห็นอยู่นี่นะครับ
อ่าฮะ
หรือว่าจะเป็นฮาร์ดดิสก์
อ่าฮะ
ขนาดใหญ่ขนาดเล็กอะไรก็ได้
ก็คือใช้สายได้
ก็คือใช่ครับก็เสียบเข้าไปตรงนี้เลยเสียบปุ๊บเนี่ยก็จะทำให้
ครับผม ครับ
iPhone เนี่ยเชื่อมต่อกับUSB port หรือว่าจะเป็นพวกฮาร์ดดิสก์ได้หมดเลย
ครับ
ก็สามารถให้สามารถโอนถ่ายไฟล์ได้
ไฟล์ที่ว่านี้ไม่ว่าจะเป็นภาพ
ครับเสียงเสริงได้หมด
เพลง เพลงที่อยู่ใน iTunes ก็
อ๋อเพลงใน iTunes ไม่ได้อย่างเดียวครับใช่
เพลงไม่ได้แต่ว่าภาพที่เราถ่ายวิดีโอ
ใช่วิดีโอ
ที่มันทำให้หนักที่
ที่เครื่องเนี่ยสมมติผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยต้องมี
มา
iPhone แล้วก็มีความจุที่เหลืออีกแค่คนละกิก2 กิกเพราะส่วนใหญ่จะเป็นรูปเป็นวิดีโอเป็นอะไรเยอะแยะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีคอนเสิร์ตดีๆแล้วเราเดินทางไกลล่ะหรือว่าเรามีลูกอะไรที่เอามาจาก
ใช่เพราะว่า
YouTube แล้วแบบจะเอาไปซ้อมในห้องซ้อมหรือว่าจะคอยมาดูเฮ้ยคนนี้เขาเล่นยังไงแล้วมันอันนึงมัน2กิก3กิกยัดเข้าไปสัก10อันไม่พอนะ
ไม่ไหวแน่นหนักหนัก
แน่นเราก็ใส่ thumb drive สิครับอย่างที่ thumb drive 32 thumb drive มัน64หรือว่าใส่ในฮาร์ดดิสก์ก็ได้แค่นี้แล้วเวลาเดินทางไปแค่นี้แล้วคุณไม่ต้องใส่อะไรให้มันรกโทรศัพท์เลยโทรศัพท์ก็ยังสามารถไปถ่ายรูปดูอะไรได้หมด
อ่ะ โทษ แล้วก็ส่งพอกลับถึงห้องปุ๊บก็เอาลง
ไม่จำเป็นต้องดึงหนังหรือว่าคอนเสิร์ตหรือว่าอะไรที่เราสนใจเข้ามาในเครื่องนะแค่ปักตรงนี้แล้วดูได้ด้วยเครื่องนี้เลยดังนี้ครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยทำไมรู้ไหมฮะ
ทำไมฮะ
ต้องปลดรหัสก่อนเพราะเครื่องนี้ไม่ใช่ของผมครับอ๋อเขาส่งมาแล้วฮะลืมดู
ครับผม
นะครับ นี่ฮะพอเราเข้าไปเนี่ยก็จะเข้าไปที่ Safari แล้วพิมพ์คำว่า iusbport.net ปุ๊บมันก็จะสามารถเข้ามาถึงตรงนี้ได้เลย
อ่าฮะ
ปุ๊บเราก็จะเห็นว่าเอ้ยเรามีคอนเสิร์ตอะไรน่าสนใจเราลงอะไรมาบ้างนะครับอย่างผมเนี่ยมีลงคอนเสิร์ตมาอันนึง ซึ่งความยาวประมาณ4กิก
โอ้โห
ซึ่งเครื่องนี้เมื่อกี้ผมดูแล้วความจุเหลือประมาณกิกกว่าถ้าผมยัดอันนี้เข้าไปไม่พอแน่นอนแล้วถ้าผมอยากไปเดินทางสัก
ไม่พอแน่นอนไม่พอไม่พอไม่พอ
3-4 วันเอาไป 3-4 คอนเสิร์ตเนี้ยจบนะ
ก็อยู่ในนี้
ใส่ในนี้ไม่ได้นะ
อยู่ในนี้เลย
ต้องนี่อยู่แค่นี้
ในนี้คือตัวนี้
ใช่
ตัวนี้คือตัวส่งงาน
ถูกต้องครับเราก็เข้าไปที่คอนเสิร์ตโฟลเดอร์ปั๊บดู ปึ๊บ play อ้าว play ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โหเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกมากๆนะฮะพี่4 กิกนี่ผมถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่คุ้มค่าจริงๆ
ทำไมอย่างเงี้ย
นะฮะท่านผู้ชมนะโอ้โหกองตีดีจริงๆนะฮะวงนี้
โอ้ตายแล้วแล้ว back กลับไม่ได้ด้วย
โอ้โหนี่
เอาโทรศัพท์ผมก็ใช้ไม่ได้อ่ะข้ามไปก่อนแล้วกันเอาไปว่าเดี๋ยว
เอาเป็น
เฮ้ยทำไมอย่างเงี้ยเมื่อกี้ยัง
เอาเป็นว่าถือว่าดีจริงๆก็แล้วกันนะฮะตรงนี้ผม บอกอะไรได้มากไม่ได้จริงๆเพราะว่าใครอยากจะได้ต้องลองไปดูก็แล้วกันเครื่องโทรศัพท์ตัวเองจะได้ไม่หนักนะฮะจะได้ดูคอนเสิร์ตหรือวิดีโอสอนอะไรของตัวเองที่มันเกี่ยวกับเรื่องของความรู้นะฮะเอาเป็นว่าเราข้ามเรื่องนี้ไปก่อนก็แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนี่อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นรายการนะฮะ
ใช่
ว่าคำถาม ที่ถูกคัดเลือกมาในการตอบครั้งนี้จะได้ของรางวัลไปก็คือหนังสือเพลง2เล่มนี้ Music Chord กับอูกูเลเล่นะครับผม ได้ไปเลย1คำถามต่อ2เล่มนะครับขอขอบคุณหนังสือจากบริษัทวงสว่าง Publishing and Printing จำกัดนะครับผมก็ได้ถูกเลือกมาแล้ว5คำถามจากทีมงานนะฮะ ย้ำจากทีมงานครับผม เพราะว่าพี่เคนฮะ
เอาเลยพี่เอาเลย
เหรอ
พี่อยากทำอะไรทำเลย
ผมรู้เลยนะ
ผ
ถ้าคำถามถึงตัว
มไม่เหลือหน้าแล้วพี่ <laughs> ตอนนี้ผมไม่เหลือหน้าจะตอบอะไรละ
<laughs> เอาคำถามแรกเลย คือคำถามวันนี้เขาถามตั้งแต่ครั้งที่แล้วครับพี่
ก็เรื่องของพี่
คำถามถามเรื่องคอนเสิร์ต4
เอาเลย
กิกที่อยู่ตรงนี้ <laughs> เขาถามในเรื่องของ in-ear ที่เขาใช้เมื่อคราวที่แล้วที่เขาถามไปว่าแล้วคราวที่แล้วแล้วที่เราตอบกันไปเขาบอกว่าได้ความรู้แล้วเขารู้เลยว่ามันคืออะไรบ้างแต่คราวนี้เนื่องจากคำตอบของเราคราวที่แล้วที่ว่าใช้
ครับ
in-ear ได้แล้วนี่ ได้เหรอ
แต่เมื่อกี้ผมเปิดไม่เอานี่มันเปิดได้จริงๆนี่เขามีคนถ่ายนี่ไว้ผมก็มาลง
ไหนให้ดูหน่อย มันตกลงทำได้จริงนะครับ
เนี่ยก็คือเราสามารถเอาไฟล์พวกนี้ครับใส่ไว้ในเครื่องแล้วก็ดูได้เลยผ่านตัวนี้นอกจาก ดูได้ ถ้าเกิดเราไปกัน 4-5 คนอย่างวงเราเงี้ยนั่งดูรถตู้ผมเอาเสียบด้วยอันนี้อันเดียวนะเราต่างคนต่างดูคนละเรื่องได้เลย
ดีเหมือนกันเว้ย
แจกกันได้เลยสบายมากนะครับแต่พอดีเมื่อกี้ผมทำผิดไปนิดนึงเครื่องไม่ได้เป็นอะไรผมโง่เองครับ
ผมผิดเองเคนผิดเองฮะ
ครับผม ด้วยเวลาที่จำกัดทำให้ผมตื่นเต้นมากนะครับผมนะ
ครับผม
เรียบร้อยครับสบายใจแล้วอ่ะอยากถามอะไรถามมาเลยมา
โอเค เรื่อง in-ear ต่อนะพี่
ครับ
น้องเขาถามมาว่าเนื่องจากคำตอบคราวที่แล้ว เรื่องที่ว่าเราใช้ in-ear monitor สำหรับฟังอะไรซึ่งคำตอบที่พี่ทั้ง3คนก็แตกต่างกันไปทำให้ผมเข้าใจว่าเราสามารถเลือกเสียงที่จะส่งเข้ามาได้ว่าเราจะเอาอะไรบ้าง ถูกต้องไหมฮะถูกต้องแต่คำตอบของคำถามที่ว่าเราติดตั้งตัวสัญญาณไว้ตรงไหนพี่ๆกลับตอบว่าพยายามไว้ใกล้ตัวที่สุด
ถูกครับ ครับ
นะครับทำให้ผมเกิดความสงสัยต่อว่า
มันคือใกล้
กระบวนการที่ใช้เลือกเสียงที่จะส่งมาให้เราฟังนั้นมีวิธีการอย่างไรครับ นึกภาพไม่ออกจริงๆ
ใกล้ตัวมากที่สุดสมมติ อันนี้มันเป็นตัวส่ง
อ่ะเป็นเบลอย่างงี้อย่างงี้
อันนี้ตัวส่งก็คือ เราก็เอาไว้ที่มิกเซอร์ที่ส่งสัญญาณที่ใกล้ที่สุดใกล้กับตัวเราคือไม่ได้หมายถึงว่าเอาตัวส่งมาใกล้กับตัวรับอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้ใกล้อย่างนี้ก็คืออย่างเช่นมิกเซอร์อยู่ตรงนั้นเราก็ เนี่ยให้มันอยู่ใกล้กับเวทีมากที่สุดใช่ใช่ก็คือ
แล้วก็ที่สายมันจะสึง และอีกตัวหนึ่ง
แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ติดไว้ที่ตัว
ติดไว้ที่ตัวแล้วเราก็เดินเล่นเพื่อที่จะ
ใช่ครับ การที่มันใกล้เนี่ยมันจะดียังไงก็คือยิ่งใกล้การล้อการส่งสัญญาณแล้วมีคลื่นแทรกเนี่ยจะมีโอกาสน้อยเพราะมันอยู่ใกล้กัน
ใช่ครับ
แต่ผมไม่ได้หมายถึงว่าให้เดินถือตลอดเวลา
ไม่ใช่เอาให้ใกล้คือหมายความว่าสัญญาณที่มันอยู่ในอากาศเนี่ยมันจะได้
ไม่ใช่ ใช่คืออย่างเช่นลองนึกภาพถ้าเกิด
เชื่อมต่อกันง่ายหน่อย
เคยเล่นรถบังคับวิทยุไหมฮะ
อ่ะฮะ
คือยิ่งถ้ารถบังคับมันวิ่งออกไปไกลเท่าไหร่มันจะเริ่มบังคับยากมันจะเริ่มมีคลื่นแทรกเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ใกล้มันเนี่ยมันก็จะทำให้สัญญาณที่ส่งมาไม่มีปัญหา
บังคับอะไรได้ง่ายขึ้น
ใช่ถูกต้องครับ
แล้วอีกอันหนึ่งก็ถามว่าแล้วเราสามารถใช้อุปกรณ์นี้ในห้องซ้อมได้ไหมครับพี่
ได้สบายมากๆครับ
ได้เลย และวิธีการเป็นยังไง
วิธีการต่อหลักการเดียวกับคอนเสิร์ตก็คือทุกเครื่องดนตรีจะต้องถูกต่อผ่านเข้าไปในมิกเซอร์แล้วเอามิกเซอร์เนี่ยส่งผ่านเข้าตัวส่งแล้วก็เอาตัวรับติดไว้ที่ตัวเช่นเคยครับแล้วก็ใส่หูฟังมันก็จะเข้ามาแค่นั้นเองครับ
ครับผม หลักการคล้ายๆกันนะครับ
ถูกต้อง
โอเคก็ขอบคุณน้องคนนี้มากนะครับคำถามที่2นะครับสวัสดีครับพี่นอพี่ป๊อกและพี่เคนผมอยากถามเกี่ยวกับการปรับ sound เบส
พี่นอนอยู่ไหน
พี่นอไม่มาโทษทีผมอ่านนะ
อ๋อ
สวัสดีครับพี่ป๊อกพี่เคนฮะผมอยาก
ครับ
ถามพี่เกี่ยวกับการปรับ sound เบสนะครับมันสำคัญที่ปรับหน้าตู้หรือเบสมากกว่ากัน
อันนี้นะครับก็พี่สิ
<laughs> คือมันอย่างนี้
โอ้ ครับ
สำหรับผม
เอามาเอาด้วยไหม
ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องใช้สำหรับผมประเด็นแรกจะต้องรู้ก่อนว่า
ต้องนะโอเค ครับ
เบสที่เราใช้ character เสียงของเบสเราเป็นยังไงก่อน
อืม อืม
พอเรารู้ character ของเบสเสียงเราแล้วเช่นกลางเยอะเบสเยอะ
เต้นไง ครับ ครับ
high ประมาณนี้อะไรประมาณนี้เนี่ย ถามว่าเวลาเราปรับหน้าตู้ปรับยังไง
ครับ อืม
ขั้นแรกผมก็จะปรับไว้แฟลตก่
ครับ
อนที่เราจะ
แฟลตก็คือกลางของตู้นั้นๆ
ไว้กลางของตู้ก่อน
เพื่อที่จะฟังเสียงตัวเบส
ใช่ฟังเสียงตัวเบสปึ้งแล้วเราก็ดูว่าเฮ้ยเราจะอยากได้อะไรแค่ไหน
ครับ
พอเราเปิดตัวเบสไว้แต่เวลาเราเปิดเนี่ยก็แล้วแต่คน
ครับ
บางคนก็เปิดสุดหมดก็แล้วแต่บางคนอาจจะเปิดไม่สุดหมดเพื่อที่เผื่อจะขอเพิ่มเติมอะไรจากในระยะเวลาที่เราจะเล่นได้ใช่ไหมฮะ
อืม ครับ ครับ
พอปรับได้ประมาณนั้นแล้วแล้วเราอยากต้องการ room ห้องมันประมาณไหน
ครับ
เช่นสมมติห้องมันก้องมาก กับเสียงตู้
อืม อืม
มันเล่นไปแล้วมันก้องมากเราอาจจะต้องคัดโลลง
อ๋อเพราะไม่งั้นมันจะหึ่งไปหมด
หึงเกินไปทำให้ฟังไม่รู้เรื่อง
ครับ
นะครับเอ้ยเราอยากได้เสียงแหลมขึ้นเราก็ดันขึ้น
ครับ
จากไอ้ตรงกลางที่มันเป็นแฟลตอยู่นะครับอย่าเพิ่งไปปรับอะไรมั่วซั่วเราพยายามดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับ อืม อืม
ประเด็นที่2 ถามว่าแล้วสมมุติเวลาพอเราเล่นออกไปเนี่ยเสียงมันจะมาตาม
ครับ มันจะออกจากไหน
ตามจากที่เราปรับจากตู้หรือเปล่า
ครับ
บางทีมันมีอยู่2อย่างเวลาที่พอเราไปเล่นคอนเสิร์ตตามที่ต่างๆมันจะมีเรียกว่า
ครับ ครับ
direct box
ครับ
ก็คือจากเบสเนี่ยนะฮะ ตรงเข้าตัวนี้ไปเลย และก็เอาไปออกเสียงข้างนอกเลยใช่ไหมครับพี่
ครับก็คือเส้นนี้เป็นสัญญาณที่มาจากเบสนี่คือมาจากตัวเบสนะครับ
นะครับ
และอันนี้วิ่งเข้าตู้
เข้าตู้
ซึ่งอันนี้ไม่มีผลอะไรกับคนข้างนอก
ตู้เปรียบเสมือนมอนิเตอร์
ครับให้เราได้ยินคนเล่นอย่างนี้
ให้เราได้ยินให้คนเล่นได้ยินเท่านั้นแต่ตัวเบสเนี่ยมันจะตรงไปนู่นเลย
ครับแต่
เพราะฉะนั้น
นี่เส้นนี้จะตรงไปมิกเซอร์
มีคนหลายคนถามมาว่าเอ๊ะแล้วผมเล่นเนี่ยผมปรับเสียงไม่เห็นเหมือนกับที่ผมปรับหน้าตู้เลย
ครับ
มันไม่เหมือนครับเพราะว่าเสียงที่มันออกจากข้างนอกมันคือเสียงจากเบสแล้วไปข้างนอกเลย
ก็คือถ้าไล่ให้ดูง่ายๆอ่ะกล้องแคบนะแคบนะก็คือเส้นนี้มาจากตัวเบสใช่ไหมครับ เส้นนี้มาจากตัวเบสไอ้งงแล้วเส้นนี้มาจากตัวเบสวิ่งมาเรื่อยๆปั๊บ มานี่ไปมิกเซอร์เลย
ใช่
อุ้ยแต่ตอนนี้ไปไม่ได้หลุด
ไปไม่ได้เพราะหลุดนะครับผม
ครับผม ก็คือจากนี้ไปมิกเซอร์เลยไม่ผ่านตู้เลย
ใช่แล้วก็เสียงที่มันอยู่ในนี้ปุ๊บมันส่งเข้ามาในนี้เพื่อให้มันมีตู้ดังด้วย
ครับผม
ใช่ครับเพราะฉะนั้นต้องพยายามฟังกันนะครับ
ประมาณนี้ ครับผม
ว่ามันไปในลักษณะแบบไหนคำถามที่3นะครับถามว่าพี่เคนครับเวลาผมเหยียบกระเดื่องมากๆแล้วผมจะรู้สึกปวดมาก
ครับ
อยากรู้ว่า
ปวดบริเวณไหนครับ
ปวดมากๆอ่ะอยากรู้ว่าเกี่ยวกับท่าทางการนั่งเก้าอี้พี่
มีผลครับ การนั่งเก้าอี้ก็ควรจะถูกสุขลักษณะแต่ว่าท้ายที่สุดมันก็มีความถนัดของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันอย่างส่วนใหญ่ละกันส่วนใหญ่ก็คือนั่ง เนี่ยขามันจะเกิน90มานิดนึงเพื่อให้ในการยกเหยียบเนี่ยง่ายใช่ไหมครับนึกออกไหม แต่ถ้าเกิดบางคนเนี่ยนั่งเตี้ยไปเนี่ยลองนั่งที่บ้านหาเก้าอี้เตี้ยๆก็ได้เราจะยกขายาก
มันจะเมื่อยตรงนี้นะช่วงต้นขา
เนี่ยดู <laughs> ใช่มันจะเมื่อยตรงนี้เพราะฉะนั้นมันก็ผิดหลักแล้ว
อ่าฮะ
เราก็จะต้องนั่งให้มันเท่า90หรือสูงกว่านิดนึงเพื่อในการยกขาเนี่ยมันจะได้ ง่ายและสะดวกมากขึ้นแล้วการนั่งตีก็พยายามถ้ามีที่มีกระจกหรืออะไรสะท้อนสังเกตตัวเองนิดนึงจะได้ดูเรื่องของบุคลิกภาพในการนั่งนะครับบางคนตี มันก็จะดูมัน
กลับบ้านนอนไหมอย่างนี้ดีกว่ากลับบ้านนอนไหม
จ่องๆเนาะ ดูแบบไม่ไหว การนั่งสง่าผ่าเผยสักนิดนึงนะครับ
อ่า โอเคนะ
จะช่วยเรื่องของกระดูกหลังทั้งหมดแล้วก็ออกมาดูดีด้วย
คำถามที่4ไปกันเร็วๆเลยนะครับผมคำถามที่ 4นะฮะถามว่าพี่เคนครับทำไมการตีกลองหนักมีวิธีการคุมน้ำหนักเวลาตีอย่างไรครับทำให้ซาวแบบออกมาไม่รก
ครับผม เอามาเลยครับ คุมน้ำหนัก
ในการตี
ในการตีอย่างไรนะครับก็คงจะต้องฟังว่าพื้นที่นั้นๆเนี่ยใหญ่เล็กแค่ไหนยังไงนะครับแล้วก็ ฝึกมาเรื่องของ dynamic ว่าให้สามารถตีได้ทั้ง ตั้งแต่เบาจนไปถึงดัง นะครับแล้วก็ดูว่าที่นั่นเหมาะกับสภาพ แบบไหนมากที่สุดแล้วก็ตีไปใช่แล้วมันจะชินเองแบบว่าหูมันจะได้ยินแบบนี้แล้วก็น้ำหนักจะลงไปแบบนี้ต้องทำบ่อยๆครับ
ให้ได้น้ำหนักของแต่ละที่ ครับผมคำถามสุดท้ายครับ การเล่นคู่8คืออะไรคะมันคล้ายหรือแตกต่างกันกับการเล่น power chord หรือเปล่าคะเป็นน้องผู้หญิงถาม
อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ เชิญครับ
โน้ตเหมือนโน้ตดนตรีนะฮะถ้าเกิดเราลบโน้ตดนตรีใน
ครับผม โด
C D E F G A B C มีทั้งหมด8ตัว
ก็คืออย่างนี้
C D E A คู่
ตัวที่8กับตัวที่ 1 อ่ะคือโน้ตเดียวกัน
8ตัวที่ 1ก็นี่แหละเขาเรียกว่าคู่ 8นี่แหละเขาเรียกว่าคู่8นะครับคู่2ก็คือตัวนี้1กับตัวที่2
อันนี้จะกลายเป็น11ได้เอ้ย
นายเป็นคู่กันหรือคู่2ก็ได้
9 9เป็น 9 ครับ
คู่3มันก็คือการไล่ตามโน้ตมีตัวที่1เป็นหลักไว้ 1 2 1 3 1 4แล้วก็คู่8ก็คือ1กับตัว 8ซึ่ง1กับ8เป็นโน้ตตัวเดียวกันครับ
ครับ ครับ 1 5 1 8 แค่คนละ octave นั่นเอง
แล้ว power chord บางทีที่เขาเล่นเขาก็จะเล่นเป็นคู่1กับ5
ครับ ครับ
หรือ1 กับ8อะไรเงี้ยเขาก็จะจับ1
สายร็อก ครับผม
5 8นะครับก็ลองไปฝึกดูกันแล้วกัน
นี่จดแล้วนะเฮ้ยเขาจับ158เอาแล้วแทงดิ
ครับผม 1 5 8นะ
ไม่ใช่อย่าไปตีอย่างนั้นนี่เป็นเรื่องดนตรี
ถ้าได้แบ่งกันด้วยกันแล้วกันนะครับ
นะครับผม
ก็คือขั้นคู่ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีชื่อเรียกอีกก็ลองไปศึกษาดูก็แล้วกัน
ครับ นั่นแหละครับก็คือเรื่องราวของ Music Guru วันนี้นะครับจากผมเท่าที่เรามาตอบ5คำถามนั่นเอง
ครับผม ห้ามมาถามแล้วก็ได้ของรางวัลไปด้วยกันแล้วกันนะครับผม
ครับผมยินดีด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำถามครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี